3 วิธีทำให้มีกำลังใจ 1. คิดดีกับตัวเอง ต่อให้คุณไม่เคยคิดกับตัวเองในแง่ที่ไม่ดี ก็มีคนพร้อมจะทำหน้าที่นั้นไม่ใช่น้อยอยู่แล้วครับ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ ลองมองให้เห็นอะไรดีๆในตัวเองที่มีบ้างครับ เช่น เราเป็นคนทำอะไรเก่งสักอย่าง หรือต่อให้เราทำอะไรไม่เก่งเท่าไหร่ แต่เราเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีไหม มีแต่คนรักใคร่ หรือแม้เราเป็นคนที่ไม่ได้มีเพื่อนมากมาย แต่เราก็ภูมิใจในความเป็นคนดีที่ไม่เคยจะเบียดเบียนใคร มันต้องมีสักอย่างหนึ่งจนได้แล้วครับ ที่คุณทำได้ดีและแตกต่างจากคนอื่น บางคนอาจจะบอกว่าไอ้ความดีมันก็พอมีนะ ความเก่งก็พอได้ แต่มันไม่ดีและไม่เก่งเหมือนกับคนอื่นคนทั่วไปเนี่ย แหมไอ้ตรงนี้ทำใจได้ลำบาก อันนี้เป็นหน้าที่ที่คุณต้องใส่ความพยายามเวลาและความตั้งใจ ฝึกฝนให้มาก จนกว่าความดีความเก่งของคุณจะแตกต่างให้ได้ครับ ไม่มีใคร born to be อะไร แต่คุณจะมีอะไรที่ดีและเก่งขึ้นได้ ถ้าคุณ try to be ครับ 2. เข้าหากำลังใจ หิวน้ำก็ต้องหาน้ำมาดื่ม ร้อนนักก็ต้องหาที่ดับร้อนให้ได้ หมดกำลังใจก็ต้องหาวิธีเพิ่มเติมกำลังใจครับ ไม่ใช่กำลังใจใกล้จะหมด ยังคงฟังเพลงเศร้าๆ ไปเจอกับคนที่เขาไม่เข้าใจ หรืออ่านหนังสือตายได้กี่วิธี อย่างนี้มันจะไปรอดได้ยังไงล่ะครับ เวลาหมดกำลังใจลองอ่านข้อความที่เป็นแรงบันดาลใจดูครับ หรือคุยกับคนที่เรารู้สึกว่าปลอดภัย คุยกับเขาได้ทุกเรื่อง หรือดูรูปคิดถึงคนที่เป็นแรงใจ ที่ทำให้เรารู้ว่าเราอยู่และสู้เพื่อเขา และสุดท้ายให้คิดและพูดให้กำลังใจตัวเอง เพราะเสียงที่ก้องอยู่ในหัว และคำพูดที่พูดกับตัวเองแบบใด มันจะกำหนดทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตเราครับ ถ้าบอกกับตัวเองว่าไม่ไหว ทุกอย่างมันก็ไปต่อไม่ได้ แต่ถ้าบอกกับตัวเองว่าเราจะสู้ต่อไป ชีวิตมันก็ไม่มีวันอับจนสิ้นหนทาง ชีวิตที่ผ่านไปมีร้ายก็มีดี ขอเพียงสิ่งที่มีกำลังใจ 3. มีความหวังเสมอ แม้อยู่ในช่วงเวลาที่มืดมิด แต่ถ้าชีวิตมีความหวังว่าสักวันต้องพบกับแสงสว่างจนได้ เราจะไม่มีวันยอมตายอยู่ในความมืดครับ ที่ชีวิตคนบางคนที่อดอยากยากแค้นยังคงอยู่ต่อไปได้ เพราะเขามีความหวังว่าสักวันชีวิตเขามันต้องดีกว่าเดิม คนที่ป่วยแทบตายยังคงอยู่ต่อไปได้ เพราะเขามีความหวังว่าสักวันเขาต้องหาย การมองโลกในแง่ดีและมีความหวัง มันต่อลมหายใจออกไปได้เสมอ แต่ก็ไม่ใช่ว่านั่งงอมืองอเท้าเอาแต่หวัง ว่าทุกอย่างมันจะดีโดยที่ไม่ต้องทำอะไร หวังให้สูงแล้วทำให้สุด ถ้าอยากให้ทุกอย่างดีกว่าเก่า ตัวเราก็ต้องดีกว่าเดิม อยากขึ้นหน้าผา อย่าเอามือไพล่หลัง อยากจะสมหวังให้ได้ ก็ต้องสู้แบบสุดตัวสุดใจ จนกว่าจะได้สิ่งที่หวังครับ